เมียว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  อ๋อแต่ได้ตนเนี่ยมัน กินขนมปังเป็นบ่ล่ะฮะ เมียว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  หลงแม่ใส่เลยนี่แม่งไปใส่ฮะ อ๋อ หัวซุปเข้าไปกินแล้วเด้อ เอ๊ะอยู่นี่แหละ เดี๋ยวไม่ไปใส่วะ นำมาเด่นไม่อยู่แถวนี้รถเหยียบมึงเนี่ย มามา เมียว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  เมียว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  ไปสัน โอ้ มันน่ะพานคอเลยเนาะ รถจังมาหลาย
어떻게 해서 만지지는 마.
안 만져.
엄마. 만지면 안 돼. 어미 고양이가 버린다 얘.
어떻게 해야 돼?
못 줘.
안 돼, 오면 안 돼.
안 돼, 아가야. 너 엄마가 너 그러면 더 너. 아, 만두 있는데 줄까? 아, 어떡해. 너무 말랐다. 이 동생이.
อ๋อ น่าสงสารนะครับ ไปให้เจ้าไปซะ ต้องมีผู้ใดผู้หนึ่งเราไป เขาเจ้าไม่เห็นเลยเขาเจ้าไปซะ โล่งใจหน่อยมีคนมาเจอแทนเราแล้ว ตอนแรกก็ว่าจะเอากลับไปด้วยนะครับแต่ว่า เอากลับไปก็เลี้ยงไม่ได้แล้วครับเพราะว่าอยู่นู่นมีหมาอีก2ตัวแล้ว ปั่นมาเจอร้องอยู่ข้างทาง ก็เลยกลับไปดู น่าสงสารนะครับ เขายังอยู่นะครับยัง อยู่ดูแมวอยู่ ไปตัดใจดีกว่าครับ ไม่กลับไปดูดีกว่า ก็ขอให้มันมี คนใจดีเอามันไปเลี้ยงแล้วกัน ไม่รู้หลงมาจากไหนนะครับ ไป เรารีบกลับกันดีกว่า อันนี้ก็มืดค่ำแล้ว เจอกันครับ คลิปหน้า ลาก่อนครับ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me.
เอาละ ถึงทางลงตรงที่เราพยายามปีนไม่ได้สักที มา 2-3 ครั้งแล้วนะครับ ปีนไม่ได้สักที เดี๋ยวเราจะลงแทน เชอะ เกือบเตียงกา ตรงนี้คือที่เอาแมวน้อยมาปล่อยไว้นะครับ ไปไหนแล้วเขามาตัดหญ้าตรงนี้ออก